SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ Thiago Motta หนทางคุมม้าลายที่ทีมเก่าดีกว่า ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ สถานการณ์ของม้าลายยูเวนตุสเรียกได้ว่าค่อนข้างระส่ำมีผลงานที่ไม่ตรงตามเป้า เป็นเหตุให้กุนซืออย่าง Thiago Motta ต้องโดนไล่ออกทั้งที่ปีก่อนเขาคือกุนซือฟอร์มดีที่พาโบโลญญาคว้าตัวยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จก่อนถูกทาบทามจากยอดทีมในเมืองตูริน แต่สุดท้ายด้วยปัจจัยมากมายหลายอย่างก็ทำให้ยูเวนตุสยังไม่ได้กลับขึ้นไปเข้าใกล้ลุ้นแชมป์เซเรียอาอีกหนึ่งปี มิหนำซ้ำอันดับตารางคะแนนที่เกิดขึ้นฝั่งของยูเวนตุสก็ถือว่าย่ำแย่กว่าโบโลญญาซึ่งเป็นสโมสรเก่าที่อดีตมิดฟิลด์ชาวอิตาเลียนรายนี้เคยได้โอกาสคุมทีม เริ่มที่กลางปี 2022 โค้ชหนุ่มชาวอิตาลีที่มีนามว่า Thiago Motta ได้รับการทาบทามมาจากสโมสรในแคว้นเอมิเลียโรมันยาซึ่งได้แก่โบโลญญา FC ให้เข้ามารับหน้าที่คุมทีมแทนลูก้าวิเจนีที่มาคุมรักษาการหลังแยกทางกับซินิชา มิไฮโลวิชถือเป็นการเสนองานที่มีความเสี่ยงไม่น้อยเพราะช่วงเวลานั้นโบโลญญากำลังดำดิ่งไปโซนท้ายตารางแถม Thiago Motta ที่เป็นกุนซือป้ายแดงก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่เยอะมากมายเคยคุมเพียงแค่เจนัวกับสเปเซียแบบที่ฟอร์มก็ไม่ได้เข้าตาแพ้มากกว่าชนะ แล้วพอรับงานคุมโบโลญญาเกมแรกเขาก็โดนรับน้องทันทีโดยการพ่ายต่อเอมโปลี 0-1 ซ้ำร้ายยังมาโดนยูเวนตุสไล่ถล่ม 0-3 เสมอซามโดเรีย 1-1 และปราชัยให้กับนาโปลีที่สกอร์ 2-3 และเท่ากับว่า4นัดที่ประเดิมคุมทีมทาง Thiago Motta ไม่อาจพาทีมคว้าชัยได้เลย แต่เมื่อเริ่มตั้งไข่ได้ฝั่งของโบโลญญาก็ชนะรวดถึง4เกมติดรวบทุกรายการหลังจากนั้นทีมของ Thiago Motta ก็พาทีมแพ้ชนะสลับกันไปแต่เขาก็ยังสามารถกระชากทีมจากที่อยู่ใกล้โซนสีแดงให้ขึ้นมาหายใจโล่งขึ้นจนทีมมาเกาะอยู่กลางตาราง ท้ายที่สุด Thiago Motta ก็รั้งให้ทีมไม่ตกชั้นแถมเกือบได้ไปเล่นบอลยุโรปอีกด้วย เข้าสู่ปีที่ 2 ในการคุมโบโลญญาหลังมีการเสริมทัพเข้ามาทีมของ Thiago Motta ก็ยังคงมีเป้าหมายเดิมในการอยู่รอดบนเซเรียอาต่อไป ซึ่งพอเปิดฤดูกาลกลายเป็นว่าโบโลญญากลับเครื่องร้อนช้าเหมือนปีก่อน 6 นัดแรกในเกมลีกแม้ว่าทีมจะแพ้แค่นัดเดียวแต่ก็หนักเสมอมากถึง4เกมก่อนที่สโมสรจะเดินหน้าคว้าแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องท่ามกลางจุดยืนที่ยังคงเน้นผลสกอร์ทำให้โบโลญญาก้าวขึ้นมามีลุ้นไปเล่นบอลทัวร์ยุโรปมากขึ้น ผลงานชนะ 18 เสมอ 14 แพ้ 6 เรียกได้ว่าเข้าขั้นดูดีไม่เบามีแต้มในตารางคะแนนมากกว่า 3 ทีมท็อปไม่ว่าจะเป็นนาโปลี ลาซิโอ รวมถึง AS โรมาพาให้โบโลญญาจบอันดับที่ 5 มี 68 คะแนน อีกทั้งการนับค่าสัมประสิทธิ์ของยูเอฟ่าก็ทำให้ลีกอิตาลีได้โควต้าไป UCL เพิ่มจาก 4 ทีมเป็น 5 ทีมซึ่งมันก็ตกกระไดพลอยโจรมาที่โบโลญญาคว้าสิทธิ์ไปเล่นทัวร์บิ๊กเอียเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 60 ปีนับตั้งแต่ปี 2564 ด้วยฟอร์มภาพรวมที่น่าสนใจก็ทำให้เตียโก้ มอตตาเริ่มเป็นที่จับตามองจากหลายทีมในยุโรป และก็เป็นทางยูเวนตุสที่กำลังมองหาโค้ชใหม่ หลังแยกทางกับมาสซิมิลิโน อัลเลกรี แล้วทีมก็มาดึงมอตตาให้ไปทำงานที่ยูเว่แทน นับเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่เขาได้มาคุมทีมชั้นนำในลีกอิตาลี ขณะที่โบโลญญาจากการที่พวกเขาเสียเตียโก้ มอตตา ก็จำเป็นต้องหากุนซือคนใหม่ที่ใกล้เคียงของเดิม ก่อนที่พวกเขาจะไปดึงวินเชนโซ อิตาเลียโน โค้ชที่พาฟิออเรนตินาเข้าชิงยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและเป็นรองแชมป์ถึง 2 ปีติดให้มารับงานแทน ตอนคุมทัพม่วงมหากาฬจริงอยู่ที่อิตาเลียโนเคยเข้าชิงบอลถ้วยยุโรปใบเล็กสุดถึง 2 ครั้งซ้อน แต่การได้มาคุมทีมใหม่ลุยศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับบรรดาสิงสารสัตว์มากมาย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โบโลญญาจะมีตัวเลขที่ย่ำแย่โดยการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 มีแค่ 6 คะแนน รั้งอันดับที่ 28 ตกรอบลีกเฟสไปอย่างน่าเสียดาย ต่อให้ใน UCL พวกเขาจะไม่เข้ารอบ แต่เรื่องฟอร์มเกมลีกเรียกได้ว่าโดดเด่นอยู่พอตัว อาจจะมีช่วงแรกที่โบโลญญาต้องใช้เวลาตั้งศูนย์ให้เรียบร้อย ซึ่งพอเข้าทีทีมก็เริ่มมีผลงานที่ดูดีขึ้น จนอันดับพุ่งขึ้นไปจากกลางตาราง ตอนนี้พวกเขามันจะมีลุ้นได้ไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง เพราะทีมยังมีโอกาสจบท็อป 4 ในช่วงโค้งสุดท้ายของเซเรีย อา แต่สลับมาที่ยูเวนตุสในยุคของเตียโก้ มอตตา โดยเกมบอลถ้วยทั้งในและนอกประเทศ เขากลับไม่สามารถพาทีมสมหวังได้เลยสักรายการ เริ่มจากถ้วยซูเปโคปาเอตาเลียนาสาวกเบียงโกเนรีรับจอดป้ายแค่รอบรอง จากการแพ้ให้กับเอซีมิลาน 1-2 ก่อนที่ปีศาจแดงดำจะเข้าป้ายคว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง หรืออย่างศึกโคปาอิตาเลีย อาจจะมีเกมที่ยูเว่ถล่มกายารี 4-0 แต่พอถึงรอบ 8 ทีมเจอกับเอมโปลี ผลปรากฏว่าทัพม้าลายทำช็อกแฟนบอลพ่ายต่อเอมโปลีที่สกอร์ 3-5 ส่วนบอลถ้วยยุโรปอย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบลีกเฟส 8 เกมที่ลงแข่งผลงานถือว่าไม่ดีไม่แย่ ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 12 คะแนนรั้งอันดับ 20 ได้โอกาสไปเพลย์ออฟเพื่อหาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ โดยที่รอบนั้นพวกเขามีคิวเจอกับ PSV ไอน์โฮเฟนโจทก์เก่าในรอบลีกเฟส แถมยูเว่เคยเอาชนะมาแล้วด้วย เกมแรกในรอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์เป็นทางยูเว่ที่เอาชนะไปก่อน 2-1 ซึ่งใครๆก็มองว่าหากทีมรักษาสกอร์ได้ ทางฝั่งยูเวนตุสก็น่าจะเข้ารอบได้ไม่ยาก แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าเกมเพลย์ออฟนัด 2 ทาง PSV ได้โอกาสเป็นเจ้าบ้าน แล้วพวกเขาก็พลิกนรกเอาชนะยูเว่ไป 3-1 สกอร์รวมคือ PSV ชนะไป 4-3 คว้าสิทธิ์เข้ารอบไปแบบเหนือความคาดหมาย หลังพลาดบอลถ้วยทุกรายการ มันก็เหลือเพียงแค่เกมลีกเซเรียอาที่ยูเวนตุสจะต้องกู้ศรัทธาคืนมาให้ได้ ซึ่งการจะไปลุ้นแชมป์ลีกนั้นอาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก เพราะทั้งนาโปลีและอินเตอร์มิลานต่างคว้าแต้มฉีกหนีออกไปเรื่อยๆ ขณะที่ยูเวนตุสภายในทีมก็มีแต่ข้อบกพร่องที่เห็นมากมายทั้งการปรับเปลี่ยนแท็กติกไปมา เช่นเดียวกับตำแหน่งผู้เล่นที่ก็โยกจนนักเตะสับสน ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการหาผู้เล่นตัวจริงที่ยังไม่เข้ารู แถมระหว่างทางยังมีอาการบาดเจ็บคอยรบกวนอีก มิหนำซ้ำตัวของเตียโก้ มอตตาก็มักจะคุมทีมเน้นผลสกอร์มากเกินไปทำให้ม้าลายติดเสมออยู่หลายเกม และเมื่อเข้าสู่โค้งสุดท้ายในเซเรียอาต่อให้ทีมจะยิงน้อย เน้นเหนียวหนักเสมอ แต่ทางผอ.กีฬาก็ยังหวังให้มอตตาได้โอกาสคุมต่อจนจบฤดูกาล ทว่าอนาคตของเขากลับพังครืนในเกมลีก2นัดหลังสุดก่อนพักเบรกทีมชาติ คือการแพ้คาบ้านต่ออตาลันตา 0-4 ซ้ำด้วยการบุกไปแพ้ฟิออแบบเละเทะ 0-3 การเสีย 7 ประตูโดยที่ยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวทำให้บอร์ดบริหารเริ่มคิดหนักถึงโอกาสในการติดท็อป 4 สุดท้ายยูเวนตุสก็เลือกปลดเตียโก้ มอตตาออกไป ซึ่งผลงานล่าสุดคือการพาม้าลายรั้งอันดับ 5 ตามหลังโบโลญญาทีมเก่าแค่แต้มเดียว ก่อนที่ยูเว่จะทาบทามอีกอร์ตูดอร์ให้เข้ามารับเผือกร้อนช่วงท้ายซีซั่นหวังเร่งทำแต้มเพื่อคว้าตัว UCL ให้กลับมาอยู่ในกำมืออีกครั้ง การได้โอกาสคุมทีมอย่างโบโลญญาด้วยเป้าหมายและความกดดันที่ไม่ได้สูงมาก มันก็ทำให้เตียโก้ มอตตาสามารถใช้ความรัดกุมเพื่อกอบโกยแต้มให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันก็ส่งให้ผลงานออกมาดีเกินคาด แต่พอเข้ามาคุมทางยูเวนตุส การรัดกุมที่มากเกินไปกลับกลายเป็นวิสัยที่ไม่เหมาะกับทีมหัวตาราง แม้ว่าอันดับจะไม่ได้ย่ำแย่ แต่ผลงานภาพรวมก็ถือว่าน่าผิดหวัง สุดท้ายมอตตาก็ถูกปลดแบบที่เงยหน้าและเจอทีมเก่าทำผลงานได้ดีกว่า นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเจ็บปวดใจไม่มากก็น้อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ